ซื้อประกันซื้อที่ไหนก็ได้จริงเหรอครับ คำตอบคือจริงครับ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยยุคนี้นะครับการเข้าถึงข้อมูลในเรื่องของประกันภัยเนี่ยเข้าถึงง่ายมาก แล้วก็สามารถที่จะซื้อผลิตภัณฑ์ประกันภัยเนี่ยผ่านออนโลกออนไลน์เนี่ยเข้าถึงได้ได้ง่ายมาก แล้วก็ซื้อได้ง่ายมากนะครับ โดยที่ไม่ต้องผ่านตัวแทนหรือนายหน้าเลยนะครับ แต่คำถามคือนะครับการที่ซื้อประกันได้สะดวกแบบนั้นเนี่ยเรารู้หรือไม่ว่าคนที่จะให้คำปรึกษาเราหลังจากการซื้อแล้วเนี่ยนะครับเขาสามารถให้คำปรึกษาเราได้หรือไม่เราติดต่อกับใครนะครับในส่วนตัวของผมนะครับผมยังมองว่าการซื้อประกันผ่านตัวแทนผ่านนายหน้านะครับนะเราไม่ได้เสียเงินเพิ่มเลยนะครับเพียงแค่เราเลือกช่องทางที่จะพูดคุยนะครับกับตัวแทนนายหน้านะครับแล้วเราก็จะได้ข้อมูลที่ครบถ้วนมากกว่าที่เราจะไปตัดสินใจแล้วก็ดูข้อมูลด้วยตนเองซื้อด้วยตนเองนะครับเพราะสุดท้ายเราก็จ่ายเบี้ยเท่าเดิมนะครับแต่ในบางช่องทางนะครับตัวแทนหรือนายหน้าเนี่ยอาจจะมีช่องทางแนะนำให้เราได้มีส่วนลดจากที่เราไม่เคยได้ส่วนลดมาก่อนด้วยแล้วก็ทีมผมตัวผมเองก็ยินดีครับที่จะให้คำปรึกษาก่อนนะครับเราเปรียบเทียบเบี้ยก่อนได้นะครับเปรียบเทียบเบี้ยเปรียบเทียบความคุ้มครองก่อนนะครับก่อนที่จะตัดสินใจในการที่จะซื้อประกันนะครับนะถ้าเงื่อนไข ใหม่นะครับดีกว่าที่เดิมก็ไม่จำเป็นครับที่เราจะ ตัดสินใจซื้อที่เดิมถูกต้องไหมครับเราสามารถเปลี่ยนได้เพราะนี่คือกรมธรรม์ประกันภัยของเราเองนะครับทรัพย์สินของเราเองเราสามารถเลือกที่จ่ายเปลี่ยนที่จ่ายย้ายที่ซื้อได้นะครับให้มันมีความคุ้มครองที่อาจจะครอบคลุมมากกว่าหรือความคุ้มครองเท่าเดิมแต่ได้เบี้ยที่ถูกลงนะครับแล้วก็ทีมงานของเรานะครับ support ลูกค้าได้แบบครบวงจรเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นประกันรถยนต์ประกันชีวิตนะครับประกันทุกประเภทเลยนะครับ One Stop Service อยู่ที่เดียวเลยคุณไม่ต้องไปศึกษาหาข้อมูลที่อื่นเลยแล้วก็ที่สำคัญนะครับเปรียบเทียบกับที่เดิมถ้าที่เดิมนะครับมีข้อเสนอที่ดีกว่าก็ซื้อกับที่เดิมนะครับเราก็ยังยินดีให้คำปรึกษานะครับแต่ถ้าที่เรานะครับมีข้อเสนอที่ดีกว่านะครับเปรียบเทียบเบี้ยแล้วลดค่าใช้จ่ายในความคุ้มครองเท่าเดิมหรืออาจจะมากกว่านะครับนะก็ยินดีที่จะให้คำแนะนำและให้คำปรึกษาก่อนนะครับเรามีบริษัทชั้นนำในเมืองไทยเนี่ยนะครับมากกว่าสามสิบบริษัทชั้นนำนะครับแล้วก็ทีมที่ปรึกษาที่เป็น consult ระบบหลังบ้านของเราภายใต้บริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์เนี่ยนะครับมีผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของประกันประเภทต่างๆนะครับมาให้คำปรึกษาเพื่อที่จะให้เราได้ความคุ้มครองที่ครอบคลุมนะครับการซื้อประกันเนี่ยนะครับสำคัญมากๆเลยนะครับ เงื่อนไขความคุ้มครองมีอะไรบ้างนะครับแล้วที่สำคัญเงื่อนไขข้อยกเว้นอันนี้สำคัญเพราะหลายๆคนนะครับมอง ภาพรวมของบริษัทประกันเนี่ยไม่ดีเนื่องจาก มีประสบการณ์จากตัวเองว่าพอมีการเคลมแล้วนะครับ การเคลมที่ไม่ได้เป็นไปตามที่ตัวเองต้องการแต่ลืมนึกไปว่าตอนที่ซื้อประกันนะครับตัวแทนหรือนายหน้าเนี่ยอธิบายในเรื่องของเงื่อนไขของข้อยกเว้นหรือไม่นะครับ เพราะประกันภัยก็คือธุรกิจประกันภัยครับนะ บริษัทประกันภัยคุ้มครองเราตามเงื่อนไขในกรมธรรม์แต่ในเงื่อนไขของกรมธรรม์นั้นก็จะมีข้อยกเว้นตามกฎหมายอยู่นะครับซึ่งเราต้องดูข้อยกเว้นนั้นก่อนนะครับหากเราไม่มีตัวแทนหรือนายหน้าให้คำปรึกษาให้คำแนะนำเนี่ยก่อนที่เราจะทำประกันก่อนที่เราจะดำเนินการนะครับทำสัญญาทำประกันภัยเนี่ยนะครับก็ถือว่าเราจะเสียโอกาสที่ไม่ได้รับข้อมูลนั้นสุดท้ายเมื่อเกิดเหตุขึ้นมานะครับเกิดอะไรขึ้นครับ เราก็จะเสียความรู้สึกเนื่องจากว่ามันไปมีผลนะครับกับการการที่จะได้รับความคุ้มครองเนื่องจากมันอยู่ในข้อยกเว้นอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นตัวผมเองแล้วก็ทีมงานนะครับก็ยินดีให้คำปรึกษาก่อนที่ทุกท่านอาจจะทำประกันภัยฉบับใหม่หรือจะต่อประกันภัยฉบับเดิมนะครับในบริษัทเดิมแต่ว่าอยากจะเปลี่ยนช่องทางนะครับเปลี่ยนที่จ่ายย้ายที่ซื้อในช่องทางที่เราเนี่ยแนะนำเนี่ยก็จะทำให้ทุกท่านนะครับสามารถที่จะซื้อประกันในเบี้ยที่ถูกลงนะครับถือว่าเป็นสิทธิประโยชน์นะครับในการที่จะมาเป็นลูกค้าเรานะครับก็ยินดีให้คำแนะนำแนะนำนะครับก็ หากมีข้อสงสัยใดๆนะครับในเรื่องของการทำประกันภัยนะครับถึงแม้ว่าไม่เคยเป็นลูกค้าเรามาก่อนก็ติดต่อสอบถามผมเข้ามาเพื่อปรึกษากันก่อนได้นะครับเรายินดีให้คำแนะนำและคำปรึกษานะครับ ก็ตามนี้เลยนะ ก็สุดท้ายนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะก็ขอให้ทุกคนทุกท่านนะครับเดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับใช้ชีวิตโดยความไม่ประมาทนะครับทุกคนทุกท่านสวัสดีครับ